นี่ถังนี้นะเบากว่าถังนี้อีก
เอาเหรอ
นู่นไปเอาถังใหญ่นู่นอย่าเถียงครูดิครูเรียนมา เนี่ยทำนองเถียงหมอเนี่ยอย่าเถียงหมอนี่หมอเรียนมาว่างั้นนี่อันนี้อย่าเถียงครูดิ
เขาเห็นใหญ่กว่าก็เลยกลัว
จุดครับโทษนะฮะเหนือลมครับพร้อมกันนะ วางถังลงยืดปากเบาเบบ เป็นไงเบาไหมยกปิ๋วเลยเมื่อกี้นี่ เอาเราสองคนมาคุณพี่มา โอ้ยมานั่งดูเขาไม่จบสักทีหรอกมา เป็นไงจะเกี่ยงกันแล้วนี่จะเกี่ยงกันแล้ว พอแล้วลุงพอแล้วไฟพอแล้ว คุณผู้หญิงจะฉีด พร้อมนะครับมาใกล้ๆกันนะเอาคุณ ลากถังเดินไปลากไปเรื่อยๆเลยครับ เอาเลยครับลากถังเดินเข้ามาพร้อมกันเลยครับ วางถังลง เดินเดินเดินฉีดเดินฉีดเดินเดินฉีดเดินฉีด จะปล่อยทำไมแล้ว
ก็เห็นเขาช่วยเจ้าเลย
แหม อ่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากโอเคโอเค อ่ะ